สำหรับใครสนใจเติมเกม
FC Mobile
ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจดูใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะวันนี้กลับมาแล้วสำหรับทำคลิปนะครับไม่ได้ทำคลิปนานมากมากลับมาแล้วกับซีซั่นนี้เราจะมาทำการทดสอบฮะการตีบวก ขึ้นเม็ดแดงโดยใช้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผมก็เตรียมนักเตะมาเรียบร้อยเพื่อมาทดสอบนะครับอาจจะใช้นักเตะไม่ได้ระดับสูงมากนะครับเพราะว่างบประมาณเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำให้เห็นเลยว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องใช้ประมาณกี่ครั้งกี่ตัวนะฮะผมก็เตรียมมาหมดแล้วนะตอนนี้เป็นร่างม่วงนะ ก็จะเป็นเอ่อนี่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว นะครับแล้วก็ตัวละผมเตรียมแล้วเนี่ยตัวละห้าครั้งอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ย ตกตัวหนึ่งกี่ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาลองเลย นะฮะไม่ต้องเสียเวลาเราก็เตรียมมาทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวนี้เลยมาครับตัวแรกเลยครับคือเราจะไม่ทดสอบเปอร์เซ็นต์อื่นนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์อื่นมันก็มีโอกาสมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่จะติดยากติดน้อยก็แล้วแต่โอกาสนะครับแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายคนอยากจะรู้อยากจะลองแน่นอนแต่บางที่เนี่ยบางตัวมันแพงใช่ป่ะเราจะซื้อหลายๆเม็ดเนี่ยมันก็แพงเกินไปหรือว่าจะเอาดูเด็กหรือจะเป็นแมคเคโนหลายอันเนี่ยมันก็เปลืองนะเออมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยตัวแรกครับกดไปใครมีส่วนอะไรก็จัดไป มาครับไม่ติดนะ ตัวแรกไม่ติด เราจะใช้แค่ห้าตัวเท่านั้นว่าจะติดไหมนะครับ โอ้โหไปอย่างรวดเร็วเกินไป โอ้โห ไปครับกดเลยต่อเลย ยังไม่ติดนะครับห้าตัวนี้ยังไม่ติดนะครับเปอร์เซ็นต์ห้าตัวนะฮะ ยังไงวันนี้ติดแล้วฮะ ใช้ประมาณสี่ตัวครับ ถ้าตีสี่ตัวนี่ก็เกือบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมองว่าอย่างนั้น ห้าอันนี้เก็บไว้เลยติดไปแล้วหนึ่งตัวครับใช้สี่ตัวตัวแรก มาดูตัวต่อไปครับ ถ้าสี่ตัวก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เองอ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไง แสดงว่ามันอาจจะบวกไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้มาต่อเทสกันต่อฮะ ตัวแรกครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก ไม่ติดเลยนะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็จะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไปครับ ยังไม่ติดนะฮะก็ประมาณ สี่สิบใช่ไหมตะกี้แล้วก็หกสิบนะฮะมาตัวที่สามครับกดเลยฮะติดหรือเปล่า ติดเลยครับเอ้ยเปรียบเทียบเหมือนกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะรอบนี้ ติดง่ายขึ้นติดง่ายขึ้นโอเคเหลือสองตัวเก็บไว้ อันนี้ต่อไปเนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราค่อยมาลองนะครับได้ลองแน่นอนอ่ะต่อไปเลยครับ มาต่อตัวแรกสี่ตัวตัวที่สอง สามตัวมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกตัวนี้ ยังไงวัยรุ่นยังไม่ติดนะฮะถือว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองฮะ ยังไม่ติดนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคิดง่ายๆว่าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดนะฮะยังไม่ติดนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะจะติดหรือไม่ฮะ ติดนะเห็นไหม สามครั้งติดนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหแต่ถามว่า ถ้าเลือกเป็นสามตัวทีเดียวเนี่ยอาจจะไม่ติดนะ เออเลือกทีละยี่สิบมีโอกาส <laughs> สามตัวนะตอนนี้คลองอยู่ที่สามตัวนะฮะ สีม่วงก่อนเอาสีม่วงก่อนมาตัวนี้ต่อเลยฮะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงตัวแรกเลยไหมตัวแรกก็มาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดเลยฮะ โอ้โหตอนนี้ตัวเดียวแล้วก็สามตัวสามตัวแล้วก็สี่ตัวนะฮะที่เราทดสอบกันไป ต่อเลยฮะล่างม่วงต่อเลยนะ นี่เลยฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก จะติดหรือไม่ ยังไม่ติดนะฮะ โอ้โหแสดงว่าอยู่ที่ดวงจริงๆนะฮะจากที่ลองมาอ่ายังไม่ติดนะฮะ สองครั้งเนี่ยยังไม่ติดนะไม่ค่อยจะติดนะสองครั้ง ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดครับนี่มาเปอร์เซ็นต์ที่แปดสิบแล้วกัน ไม่ติดนะฮะนี่เปอร์เซ็นต์ที่ร้อยฮะ อันนี้คือห้าตัวเนี่ยถ้าเราใช้ห้าตัวก็คือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอาจริงถ้ามาตีทีละตัวเนี่ยก็คืออันตรายมาก มาครับจังหวะนี้ ไม่ติดนะฮะนี่เป็นไงเสี่ยงครับคือถ้าใครมีห้าตัวเลยเนี่ยก็อัพไปเลยนะ ไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้นะแต่ถ้าใครแบบอารมณ์แบบมีมัสเคลาโน่หรือดูเด็กน้อยเนี่ยโอเคอยากอยากลองก็จัดไปนะครับแต่มีสิทธิ์ไม่ติดครับห้าตัวอ่าเห็นภาพชัดเจนนะฮะ โอเคต่อไปตัวนี้ฮะ ตัวนี้เราเตรียมมาเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วะอ๋อสีม่วงนะฮะกดเกือบกดผิดแล้วฮะเริ่มจากล่างดีกว่ามา ตัวแรกครับ ไม่ติดนะครับตัวแรกอันนี้ก็เทสตัวละห้าตัวนะ ถึงจะซ้ำแต่เราให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงครับ อยู่ที่ดวงจริงๆฮะตะกี้ติดไปแล้ว สามสี่ ตัวนะครับ ยังไม่ติดนะฮะตอนนี้เหลืออีกกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคตัวนี้เหลืออีกสองตัวครับมา เปอร์เซ็นต์ที่แปดสิบติดครับนี่สี่ครั้งมีโอกาสติดอยู่นะบ่อยอยู่ นะครับโอเคต่อไปเป็นตัวม่วงอีกตัวหนึ่งครับแต่ตัวซ้ำนะมันเป็นตัวซ้ำ แต่เป็นม่วงไป ไปต่อเลยครับ ยังไม่ติดนะฮะยังไม่ติดง่ายๆนะครับ เอาห้าตัวพอนะที่เหลือเราเก็บไว้นะ สองครับไม่ผ่านนะฮะ ตุยต่อเลยตุยต่อเลย ติดนะฮะตัวที่สามสองครั้งเนี่ยไม่ค่อยติดสองครั้งไม่ค่อยติดครั้งแรกติดสามครั้งสี่ครั้งติดนะครับ เออ โอเคนะเดี๋ยวล่างทองเดี๋ยวรอ ต่อไปตัวนี้มั้ง ได้ไหมอ่าตัวนี้ใช่ไป ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยจบจบ จะได้ไม่ต้องยาว เอาละฮะ เราไม่ติดตัวหนึ่งนะเราไม่ติดตัวหนึ่งนะ มีโอกาสไม่ติดนะ เอาละฮะตอนนี้ตัวที่สามฮะ ไม่ติดครับ ตัวที่สี่ลองสุดท้าย ไม่ติดนะครับตัวที่ห้าจะติดหรือไม่ครับไปครับ ตัวที่ห้าไม่ติดนะฮะไม่ติดสองครั้งนี่มันเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆนะฮะโอ้โหไม่ติดสองตัวนี้เลยครับที่ติดมาก็สี่ตัวนะโอเคเนาะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ เฮ้ย เดี๋ยวเรามาลองนี้เลยดีกว่าเม็ดส้มเลยตัวที่เหลือนะ เอาเท่าที่เหลือนะเราไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะ มาดูครั้งเดียว แถมถือว่าแถมไป จึ๊บ ไม่ติดนะฮะน่าจะติดยากแหละ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ สองครั้งฮะ ไม่ติดครับผมว่าถ้าเพิ่มสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะติดง่ายหน่อย ง่ายหน่อยนะเนี่ยอารมณ์แบบเนี้ยนะ แต่ถ้าอันนี้สี่ตัวเนี่ยก็จะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะเทส สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ไปครับ ติดครับ ครั้งเดียว <laughs> อันนี้สุดจริง อันนี้สุดจริงเต็มเลยเต็มอัตรา ไปต่อฮะ หมดยังอันนี้หมดแล้ว อ่ะอันนี้ต่อฮะ ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสนะมีโอกาสโอ้โหไม่น่าเชื่อฮะ <laughs> แต่ว่ายากเลยนะ อ่ะ ไม่ติดนะฮะไม่ติดนะฮะไปเอาให้หมดเลย ติดเปล่าติดเปล่าติดเปล่า ไม่ติดนะฮะโอ้โหติดตัวเดียวฮะบอกได้เลยว่าจีจานแน่นอนตัวตะกี้ก็ให้เห็นได้เลยว่าขึ้นเม็ดแดงเนี่ยมีโอกาสติดง่ายอยู่นะถ้าเรามีสักสี่ตัวนะครับแต่มันก็มีโอกาสที่ไม่ติดเหมือนกัน ก็เป็นความเสี่ยงอยู่แล้วครับเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดยากแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับนะโอเคครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแบบนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์เยอะๆคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับอยากดูคลิปแบบไหนอีกคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวเราจัดให้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบาย